สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ถึงได้ชื่อว่ามิตรผู้เปี่ยมรัก
อืม น่าสนใจนะคะ
แล้วการที่ท่านถูกเรียกว่าพระพุทธเจ้าในอนาคตเนี่ยมันมีความหมายยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราว และความหมายของพระศรีอริยเมตไตรยกันครับ
ค่ะ
ก็จากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ทั้งบทสนทนาข้อเขียนต่าง ๆ ที่ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับท่าน เอาล่ะ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเอ่อก็เจาะลึกถึงความสำคัญของพระเมตไตรยในหลาย ๆ แง่มุมเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งความหมายเบื้องหลังพระนามท่านคำสอนเรื่องความเมตตาที่เป็นแก่นหลัก แล้วก็คำพยากรณ์เกี่ยวกับบทบาทในอนาคตด้วย
ใช่ค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ชัด ๆ ไปเลยว่า ท่านคือใครกันแน่ทำไมความเมตตาถึงเป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็เรื่องราวของท่านนะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องพระอสังคะ
ใช่ครับ เรื่องพระอสังคะว่ามันเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเรายังไงบ้าง
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือความหมายของชื่อเมตไตรนี่แหละค่ะ
ครับ
ชื่อท่านมาจากรากศัพท์สันสกฤตว่าไมตรี
ไมตรีที่แปลว่า มิตรภาพ
ใช่ค่ะ แปลตรงๆก็คือมิตรภาพ แต่ว่ามันมีความหมายซ้อนอยู่ลึกกว่านั้นเยอะเลย
อืม ยังไงครับ
คือมันสื่อถึงความเมตตากรุณา ความใจดี ความปรารถนาดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือความรักเชิงรุกต่อผู้อื่น
ความรักเชิงรุก
ค่ะ คือไม่ใช่แค่รู้สึก แต่เป็นการแสดงออก ช่วยเหลือ ทั้งหมดนี่มันไม่ใช่แค่ชื่อนะคะ แต่มันสะท้อนถึงแก่นธรรมในการปฏิบัติเลย โดยเฉพาะเรื่องความเมตตาจริง
เข้าใจแล้วครับ นอกจากชื่อเมตไตรแล้ว ผมเคยได้ยินว่าท่านมีอีกชื่อด้วย อาชิตะ
ๆ ใช่ค่ะ อาชิตะ
อาชิตะ
ค่ะ
หมายถึงผู้ไม่เป็นรองใคร
ใช่ค่ะ
หรือผู้ไม่เคยแพ้
ใช่ค่ะ
โห ความหมายดีมากเลยครับ
ค่ะ สะท้อนถึงปณิธานอันแน่วแน่ของท่าน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการที่ท่านได้รับการพยากรณ์ไว้
พยากรณ์
ในพระสูตรสำคัญสำคัญหลายฉบับเลยค่ะ บอกไว้ว่าท่านจะเป็นเอ่อพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป
องค์ต่อไปที่จะมาตรัสรู้บนโลกนี้ต่อจากพระศากยมุนีพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน
ใช่แล้วค่ะ สืบทอดต่อจากพระองค์ท่านเลย
นั่นก็หมายความว่าท่านเป็นเหมือนเอ่ออุดมคติของพระโพธิสัตว์ในทางมหายานเลยสิครับ
ใช่ค่ะ
คือยอมที่จะชะลอการเข้านิพพานของตัวเองไว้ก่อน เพื่ออยู่ช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือหัวใจของพระโพธิสัตว์ และหัวใจหลักของการปฏิบัติที่เชื่อมโยงกับพระเมตไตรก็คือ ความเมตตานี่แหละค่ะ
Compassion
ค่ะ คือแก่นแท้ที่สำคัญที่สุด
ได้ยินมาว่าความเมตตาของท่านนี่กว้างขวางมาก ๆ เลยนะครับ ถึงขนาดได้ชื่อว่าเป็นมิตรของสรรพสัตว์เลยทีเดียว
โอ้โห ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่มนุษย์นะคะ
ครับ
มันเป็นความเมตตาที่แบบ ไร้ขอบเขตจริง ๆ ค่ะ มีข้อความหนึ่งในเมตไตรอุปนิษัทที่ทรงพลังมาก
ครับ ว่าไว้ยังไงครับ
กล่าวไว้ประมาณว่านะคะ แม้แต่คนที่ทำกรรมชั่วร้ายมากๆ ก่ออาชญากรรมเลวร้ายที่สุดเลยก็ตาม
ครับ
ถ้าหากคนคนนั้นเข้ามาพึ่งพาพระองค์ ท่านก็จะช่วยให้หลุดพ้นจากกรรมเหล่านั้นได้ แล้วก็บรรลุความหลุดพ้นได้ในที่สุด
โอ้โห อันนี้อันนี้น่าทึ่งมากครับ คือ ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าทำอะไรมา
ค่ะ แสดงว่าความเมตตาของท่านไม่มีเงื่อนไข ไม่เลือกปฏิบัติเลย มีให้สำหรับทุกคนจริง ๆ ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไง
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่า แล้วเราจะจะฝึกฝนหรือจะเห็นความเมตตาแบบนี้ในชีวิตจริงได้ยังไง
นั่นสิคะ
เรื่องราวของพระอสังคะน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องพระอสังคะนี่ชัดเจนมาก แสดงให้เห็นเลยว่า กุญแจสำคัญมันคืออะไร
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับท่าน เรื่องราวของพระอสังคะนี่เป็นยังไงครับ
ได้ค่ะ พระอสังคะท่านเป็นปราชญ์องค์สำคัญเลยนะคะ ในช่วงศตวรรษที่ สี่ เป็นผู้ก่อตั้งนิกายโยคาจารย์
ครับ
ท่านมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเลยค่ะ อยากจะพบพระเมตไตรมากๆ เพื่อจะขอคำชี้แนะโดยตรงจากท่าน
ครับผม
ท่านก็เลยตัดสินใจเข้าถ้ำไปบนภูเขากุกุตตปาทะ เพื่อปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้นเลยค่ะ
แล้วท่านทำยังไงบ้างครับในถ้ำ
ช่วงแรกนะคะ หก ปีเต็มๆเลยค่ะ
หกปี
ค่ะ สวดมนต์ทำสมาธิ พยายามสร้างภาพนิมิตของพระเมตไตรในใจตลอดเวลา แต่ว่า
แต่
แต่ระหว่างทางลงมาเนี่ย ท่านไปเจอชายคนหนึ่ง
ครับ
กำลังเอาผ้านุ่มๆอะค่ะ มาขัดขัดถูถูเสาเหล็กใหญ่เบ้อเริ่มเลย ถามว่าทำอะไร เขาบอกจะขัดให้เป็นเข็ม
เอาผ้าขัดเหล็กให้เป็นเข็ม
ใช่ค่ะ พระสังฆะเห็นแล้วก็แบบ โอ้โห ขนาดนี้เขายังพยายามเลย ท่านก็เลยได้คิดถึงเรื่องความเพียร ก็เลยกลับขึ้นไปที่ถ้ำใหม่
กลับไปลองอีกครั้ง
ค่ะ อีกสามปีต่อมา
ครับ
รวมเป็นเก้าปี
ใช่ครับ
ปฏิบัติเข้มข้นเหมือนเดิม แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอีกแล้ว
ค่ะ ก็ขออีก ล้มเลิกอีก เดินลงมาอีก คราวนี้เจอชายอีกคน
ครับ
เจออะไรอีกครับกำลังเอาขนนก จุ่มน้ำ แล้วก็ไปลูบหน้าผาหินสูงใหญ่เลยค่ะ ถามว่าทำอะไร เขาบอกจะลูบให้หินมันสึกกร่อนไป
โอ้โห ขนนกกับหน้าผา
ค่ะ พระอสังคาก็ ได้คิดอีกรอบ เรื่องความเพียร ความอดทน ก็เลยกลับไปอีกค่ะอีกสามปี
รวมเป็น สิบสอง ปี
ใช่ค่ะ สิบสอง ปีเต็มๆ ปฏิบัติอย่างดีที่สุด แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆ
สิบสอง ปีไม่เห็นอะไรเลย
ค่ะ คราวนี้ท่านสิ้นหวังจริงๆแล้วค่ะ ตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะไม่เอาแล้ว ล้มเลิกจริงๆแล้ว เดินลงมาจากถ้ำ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะครับที่นี้ สิบสอง ปีแห่งความพยายาม
จุดเปลี่ยนจริงๆมันเกิดขึ้นตอนที่ท่านกำลังเดินลงมาด้วยความสิ้นหวังนั่นแหละค่ะ ท่านไปเจอสุนัขตัวหนึ่ง
ครับ
นอนอยู่ข้างทางกำลังจะตาย สภาพน่าเวทนามากๆค่ะ ร่างกายท่อนล่างนี่เน่าเปื่อยมีหนอนยั่วเยียดเต็มไปหมดเลยค่ะ
โถ
ด้วยความเมตตาสงสารที่มันพุ่งขึ้นมาในใจท่านอย่างแรงกล้าเลยนะคะ พระสังขาทนดูไม่ได้
ครับ
ท่านอยากจะช่วยเอาหนอนออกให้ แต่ก็กลัวว่าถ้าใช้มือหยิบเนี่ยหนอนมันอาจจะบอบช้ำหรือตายได้
อืม ครับ
ท่านก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่เอ่อไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คือท่านคุกเข่าลงไป
ครับ
แล้วก็ค่อยๆใช้ลิ้นของท่านเองอะค่ะ บรรจงเลียหนอนออกจากแผลของสุนัขอย่างเบาที่สุด
ใช้ลิ้น
ค่ะ เพื่อจะช่วยชีวิตทั้งสุนัขแล้วก็ไม่ทำร้ายหนอนด้วย
โอ้โห เป็นความเมตตาที่สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
ในวินาทีนั้นเลยค่ะ ที่ลิ้นของท่านสัมผัสร่างสุนัขด้วยความเมตตาอันบริสุทธิ์จริงๆนะคะ ภาพสุนัขที่น่าสงสารนั้นก็หายวับไปเลย
หายตาย
ค่ะ แล้วปรากฏเป็นองค์พระเมตไตรผู้รุ่งเรืองเปล่งประกายอยู่ตรงหน้าท่านเลย
พระเมตไตร
ใช่ค่ะ และพระองค์ก็ตรัสว่าเราอยู่กับท่านตลอดเวลาในถ้ำนั่นแหละ
อ้าว แล้วทำไมท่านมองไม่เห็นล่ะครับ
พระองค์อธิบายว่าที่อสังขะมองไม่เห็นน่ะ เป็นเพราะกิเลสเครื่องบดบังค่ะ
กิเลสเครื่องบดบัง
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นม่านหมอกในใจของท่านเอง พวกความยึดติดความคิดลบอคติอะไรต่างๆนะคะ มันยังหนาแน่นเกินไป จนบดบังความจริงที่อยู่ตรงหน้า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าชายที่ขัดเสาเหล็กกับคนที่ลูบหินนั่นก็คือ
ก็คือพระเมตไตรที่จำแนงกายมานั่นเองค่ะ มาเพื่อสอนบทเรียนเรื่องความเพียรให้กับท่าน
ครับผม
แต่บทเรียนสุดท้ายที่ปลดล็อกทุกอย่างจริงๆ ก็คือ ความเมตตาที่ไม่มีเงื่อนไขที่ท่านมีต่อสุนัขตัวนั้น
สุดยอดเลยครับ แล้วมีอะไรต่ออีกไหมครับ
มีค่ะ หลังจากนั้น พระเมตเตรยังท้าทายให้อสังคะลองแบกท่านเข้าเมืองไปดูซิว่าจะมีใครเห็นท่านไหม
ครับ แล้วผลเป็นไงครับ
ปรากฏว่าชาวบ้านทั่วไปมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เห็นแค่อสังคะเดินมาคนเดียว มีแต่หญิงชราคนหนึ่งที่อาจจะเพราะกิเลสเบาบางกว่าคนอื่นหน่อย
ครับ
เขามองเห็นสิ่งที่อสังคะแบกอยู่แต่เห็นเป็นซากสุนัขเน่าๆ
เห็นเป็นซากสุนัข
ค่ะ ในขณะนั้นเองนะคะ อสังคะก็เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตพร้อมกับพระเมตเตรค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้สอนอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับพระเมตไตรยแล้วก็การปฏิบัติของเราเอง
ใช่เลยค่ะ หากเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มันสอนเราว่าการฝึกฝนโพธิจิต
โพธิจิต
ค่ะ โดยเฉพาะความเมตตาอย่างสุดซึ้งเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการขจัดกิเลสเครื่องบดบังหรือม่านหมอกในใจเรา ที่มันคอยขวางการรับรู้ความจริง
ครับผม
พอขจัดม่านหมอกนี้ออกไปได้แล้วเนี่ย มันก็จะเปิดทางให้พุทธภาวะหรือธรรมชาติแห่งการรู้ตื่น ที่จริง ๆ แล้วมีอยู่ในตัวเราทุกคนเนี่ยแสดงออกมา
อืม
ถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์จะปรากฏอยู่ทุกหนแห่งก็จริงนะคะ แต่ถ้าใจเรายังขุ่นมัว ยังเต็มไปด้วยกิเลส เราก็มองไม่เห็นท่านตามความเป็นจริงอยู่ดี
ครับ
การมองด้วยสายตาแห่งความเมตตาที่แท้จริงเนี่ย จะช่วยให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นมากค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แล้วในยุคปัจจุบันนี้ล่ะครับ เราจะเชื่อมต่อหรือปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพระเมตไตรได้ยังไงบ้างครับ ท่านไม่ได้อยู่ในถ้ำแบบพระอสังคะแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ตามความเชื่อในพุทธศาสนามหายานนะคะ ปัจจุบันนี้เชื่อว่าพระเมตไตรท่านประทับอยู่ณสวรรค์ชั้นดุสิตหรือทุชิตะเฮเวน
สวรรค์ชั้นดุสิต
ค่ะ ซึ่งในพระสูตรจะบรรยายว่าเป็นสวรรค์ชั้นที่เอ่อว่าที่พระพุทธเจ้าในอนาคตจะมาประทับอยู่ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะมาตรัสรู้นะคะ
อ๋อ ครับ
แต่ถึงแม้ท่านจะอยู่บนสวรรค์นะคะ ท่านก็ยังคงดำรงอยู่ในฐานะพระโพธิสัตว์ ผู้เปี่ยมเมตตาคอยช่วยเหลือสรรพสัตว์อยู่เสมอ
ครับผม
เราก็สามารถเชื่อมต่อกับท่านได้ค่ะ ผ่านการทำสมาธิ การสวดมนต์ระลึกถึงคุณของท่าน การภาวนาคาถาหรือมนต์ต่างๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ โดยเน้นที่การเจริญเมตตาให้มากๆ
มีคำแนะนำไหมครับว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงถึงจะมีโอกาสได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตหรือได้ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น
ในพระสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ พระศากยมุนีพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำไว้
ครับ
ว่าผู้ที่ปรารถนาจะไปเกิดณที่นั้น ควรจะอย่างแรกเลยคือ สร้างจิตที่มุ่งมั่นสู่การตรัสรู้
ครับ
แล้วก็ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีความเพียรพยายามทั้งทางกายทางใจ แล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม หรือที่เรียกว่าทศกุศลสิบประการนะคะ
ทศกุศลเช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ มีความเมตตา ไม่โลภ ไม่พยาบาท มีความเห็นที่ถูกต้องประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ต้องมีจิตแน่วแน่จริงๆค่ะว่าปรารถนาจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนั้น
เข้าใจครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเรายังทำไม่ได้ขนาดนั้นล่ะครับ การเพียงแค่ได้ยินชื่อของท่าน ได้ยินพระนามพระเมตไตรเนี่ยมีอานิสงส์อะไรบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีอานิสงส์มากเลยนะคะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า แค่ได้ยินพระนามของพระเมตไตรด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธานะคะ
ครับ
ก็จะได้รับอานิสงส์คือจะไม่ตกไปสู่อบายภูมิ
อบายภูมิคือภพที่ไม่ดี
ใช่ค่ะ พวกนรก เปรต อสูรกาย เดรัจฉาน จะไม่ไปเกิดในภพภูมิที่ลำบากหลังความตาย แล้วก็จะไม่ไปเกิดในถิ่นทุรกันดารหรือในหมู่คนที่มีความเห็นผิด หรือมิจฉาทิฏฐินะคะ
อืม ดีจังครับ
ค่ะ แต่จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีบริวารที่ดีพร้อมพรั่ง แล้วก็จะไม่ห่างไกลจากพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
ครับ แล้วสำหรับคนที่เอ่ออาจจะเคยทำผิดพลาดไปแล้ว เคยล่วงศีลหรือทำกรรมไม่ดีไปแล้วล่ะครับ จะได้รับประโยชน์จากท่านไหมครับ
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ ที่สะท้อนความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของท่านมากๆ
ครับ
พระพุทธองค์ตรัสว่านะคะ หากผู้ที่เคยล่วงละเมิดศีลหรือเคยทำกรรมไม่ดีต่างๆมาก่อน
ครับผม
พอได้ยินพระนามของพระโพธิสัตว์เมตไตรแล้วเนี่ย เกิดความระลึกถึงท่าน เกิดศรัทธา แล้วก็น้อมกายลงกราบไหว้ท่าน และที่สำคัญคือสำนึกผิดจากใจจริง สารภาพความผิดที่เคยทำไปทั้งหมด
ครับ
กรรมไม่ดีเหล่านั้นก็จะได้รับการชำระล้างให้เบาบางลง หรือหมดสิ้นไปได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ
โอ้โห เป็นความหวังให้กับทุกคนจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทีนี้มาถึงเรื่องรูปลักษณ์ของท่านบ้างครับ เรามักจะเห็นภาพหรือรูปปั้นของพระเมตไตรในลักษณะไหนครับ ที่จะสื่อถึงความเป็นมิตรผู้เปี่ยมรักอย่างที่ว่ามา
โดยทั่วไปนะคะ ท่านมักจะปรากฏในลักษณะของผู้สูงศักดิ์ดูสง่างาม แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเข้าถึงง่าย ดูอบอุ่น ดูสงบ เป็นมิตรนะคะ
ครับ
มีรูปแบบทางศิลปะในยุคแรก ๆ ที่น่าสนใจนะคะ คือศิลปะแบบคันธาระ หรือกรีกพุทธ
อ๋อ ที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์
ประมาณนั้นค่ะ ยุคนั้นมักจะแสดงภาพท่านเป็นเหมือนเจ้าชาย หรือผู้สูงศักดิ์ที่ดูงดงามมาก
ครับ แล้วปางที่พบบ่อยๆ ในปัจจุบันล่ะครับ
ๆ ปางที่พบบ่อยที่สุดนะคะ มักจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ คือ
ครับ
พระวรกายหรือร่างกายท่านจะเป็นสีเหลืองหรือสีทอง
ครับ
แล้วก็จะประทับนั่งบนบัลลังก์แต่ไม่ได้นั่งขัดสมาธินะคะ
อ้าวเหรอครับ นั่งยังไงครับ
ท่านจะนั่งห้อยพระบาททั้งสองข้างลงมาค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสัญลักษณ์นะคะ ว่าท่านทรงเตรียมพร้อมอยู่เสมอที่จะลุกขึ้นมาช่วยเหลือสรรพสัตว์
อ๋อ มีความหมายอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ แล้วพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง มักจะทำมุทาหรือท่าทาง ที่เป็นการแสดงธรรมอยู่ที่ระดับพระอุระหรือหน้าอกนะคะ
ครับ
แล้วก็จะทรงถือก้านดอกบัวอุบลสีแดงสองก้าน ที่ปลายก้านดอกบัวด้านขวามือของท่านนะคะ จะมีสถูปเล็กๆอยู่ ซึ่งแทนสายธารแห่งการตรัสรู้
ครับ
ส่วนด้านซ้ายจะมีหม้อน้ำหรือกุณฑี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างหรือการประทานพรค่ะ
อ๋อ มีสถูปกับหม้อน้ำบนดอกบัว
ใช่ค่ะ นั่นคือปางที่พบบ่อยที่สุด
นอกจากปางนี้แล้ว มีรูปแบบอื่นๆอีกไหมครับ
มีค่ะ มีความหลากหลายพอสมควรเลยค่ะ บางครั้งท่านอาจจะประทับนั่งขัดสมาธิก็ได้ หรือนั่งในท่าที่คล้ายๆ พระนางตารา คือห้อยพระบาทลงมาข้างเดียว
ครับ
หรืออาจจะทำมุตราอื่นๆ เช่น มุตราพระรัตนตรัยที่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือเป็นปางยืนก็มีนะคะ ในศิลปะญี่ปุ่นก็จะมีรูปแบบที่เรียกว่ามิโรกุที่เป็นเอกลักษณ์
ครับผม
รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นจำนวนหม้อน้ำอาจจะมีใบเดียวหรือสองใบ หรือสิ่งที่ทรงถืออาจจะแตกต่างกันไปบ้าง แล้วแต่ยุคสมัยแล้วแต่วัฒนธรรมค่ะ แต่หัวใจหลักก็คือ สื่อถึงความเมตตา ความสงบ และความพร้อมที่จะช่วยเหลือค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายที่สำคัญอีกอย่างคือเรื่องมนต์หรือธารณีใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีบทสวดไหนที่เราใช้เชื่อมต่อกับพระเมตไตรได้บ้างครับ
มีค่ะ บทสวดที่นิยมกันมากแล้วก็กระชับที่สุดนะคะ คือมนต์สั้นๆ
ครับ
ให้สวดสามจบว่า โอมไมตรี มหาไมตรี ไมตรีเยสวาหะ
โอม ไมตรี มหาไมตรี ไมตรีเย สวาหา
ค่ะ อมไมตรี มหาไมตรี ไมตรีเยสวาหะ เป็นการเรียกขานพระนามท่าน แล้วก็ขอพรจากท่านโดยตรงเลยค่ะ
จำง่ายดีครับ แล้วมีบทอื่นอีกไหมครับ ที่อาจจะยาวกว่าหรือเฉพาะเจาะจงกว่านี้
มีค่ะ มีธารณีหรือบทสวดยาวที่เรียกว่า อารยะ ไมตรเย ปรัชญานามธารณี
อารยะไมตรีเย ปรัชญานามธารณี
ชื่อยาวเหมือนกันนะคะ
ครับ
แปลเป็นไทยได้ประมาณว่า มนต์แห่งคำปฏิญาณของพระอริยเมตไตร
อ๋อคำปฏิญาณ
ค่ะ เนื้อหาก็จะเป็นการนอบน้อมพระรัตนตรัย พระศากยมุนีพุทธเจ้าสรรเสริญคุณของพระเมตไตร และก็เป็นการระลึกถึงคำมั่นสัญญา หรือคำปฏิญาณที่ท่านมีต่อสรรพสัตว์ว่าจะมาช่วยเหลือเรานะคะ แล้วก็จะมีมนต์ที่เกี่ยวเนื่องกันอีกสองบท คือฤทัยมนต์
ครับ
แล้วก็มนต์ปิดท้ายฤทัย
ครับ
ซึ่งตรงมนต์ปิดท้ายนี่แหละค่ะมีจุดสำคัญมากๆ ที่ต้องระวังเลย
คำว่า สมระ
สมระค่ะ ในภาษาสันสกฤตคำนี้แปลว่า จดจำหรือระลึกถึง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเนื้อหาในธารณี ที่เราขอให้พระเมตไตรทรงระลึกถึงคำปฏิญาณที่มีต่อพวกเราใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าคำนี้เนี่ยมักจะถูกเขียนหรือออกเสียงผิดเพี้ยนไปบ่อยมาก เป็นคำว่ามาระ
มาระ อ๋อ มาระที่หมายถึงพญามารหรือเปล่าครับ ที่เป็นคู่ปรับพระพุทธเจ้า
ใช่เลยค่ะคำว่ามาระเนี่ยมีความหมายในเชิงลบชัดเจนเลย หมายถึงพญามารหมายถึงความตาย อุปสรรค ความทุกข์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปสวดผิดเป็นโอมมุนิมุนิมาระสวาหา ความหมายมันจะผิดเพี้ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
โอ้โห จากการขอให้ท่านระลึกถึงคำปฏิญาณ
กลายเป็นการไปเรียกหามารหรือเรียกหาอุปสรรคไปเสียอย่างนั้นเลยค่ะ
อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย แสดงว่าการออกเสียงให้ถูกต้องนี่สำคัญมากๆเลย
สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ที่ถูกต้องในส่วนท้ายของธารณีที่เกี่ยวข้อง ควรจะต้องเป็นสมระสมระอัสมาคัมสมยำใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งแปลประมาณว่า โปรดทรงระลึกถึง โปรดทรงระลึกถึงคำปฏิญาณของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้า ไม่ใช่มาระมาระ
ใช่เลยค่ะ ต้องเป็นสมระสมระ การเข้าใจความหมายและออกเสียงให้ถูกต้องนี่ เป็นหัวใจสำคัญมากค่ะในการภาวนา เพื่อให้การสวดนั้นสื่อถึงเจตนาที่แท้จริงของเรา และเกิดผลดีตามที่เรามุ่งหวังนะคะ
ชัดเจนมากครับ ขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมากครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรกันมาพอสมควรเลยนะครับ วันนี้
ค่ะ
ทั้งความหมายของมิตรผู้เปี่ยมรัก บทบาทการเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต แก่นแท้เรื่องความเมตตา บทเรียนสำคัญจากเรื่องของพระอสังคะ
อืม
วิธีการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงท่าน รวมถึงรูปลักษณ์ และก็มนต์ธารณีต่างๆ ที่ต้องระมัดระวัง และทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ผมว่าสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ การศึกษาเรื่องพระเมตไตรนี่ก็เหมือนกับการได้สำรวจพลังอันยิ่งใหญ่ของความเมตตา ความอดทนและก็ความเพียรพยายามจริงๆ
ค่ะ
ท่านคือศูนย์รวมของความเมตตาที่ทุกคนเข้าถึงได้ในปัจจุบัน ผ่านการปฏิบัติ โดยเฉพาะการเจริญเมตตา และบทเรียนจากพระอสังคะก็ย้ำเตือนเราอีกครั้งว่า ความเมตตาที่แท้จริงนั่นแหละ คือประตูสู่การมองเห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าเรา
ใช่ค่ะ การทำความเข้าใจคุณลักษณะต่างๆของพระเมตไตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความเมตตาที่ไม่มีขอบเขตของท่าน แล้วก็ความอดทนในการรอคอยเวลาที่เหมาะสมอย่างที่ท่านแสดงให้พระอสังคะเห็นนะคะ
ครับ
มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้กลับมาพิจารณามุมมองของตัวเราเอง ที่มีต่อเรื่องของความเมตตา ความอดทน แล้วก็ความพยายามในเส้นทางชีวิต หรือการปฏิบัติธรรมของเราเองได้นะคะ
ครับผม
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้าย ให้ลองนำไปขบคิดกันต่อได้นะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
ในเมื่อความเมตตาของพระเมตไตรนั้น มันแผ่กว้างไปถึงได้แม้กระทั่งผู้ที่ได้กระทำความผิดอันร้ายแรงที่สุด
ครับ
สิ่งนี้มันอาจจะนำเราไปสู่การครุ่นคิดถึงธรรมชาติของการให้อภัย และการเปลี่ยนแปลงว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ทั้งการให้อภัยคนอื่น แล้วก็การให้อภัยตัวเองด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เรากำลังเผชิญกับความท้าทายใหญ่ ๆ ในชีวิต หรือรู้สึกเหมือนว่าเราล้มเหลวในการปฏิบัติของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและชวนคิดมากครับ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่ให้ความกระจ่างในเรื่องราวอันน่าสนใจ และมีความหมายนี้มากๆนะครับ
ค่ะ
และขออุทิศประโยชน์ใด ๆ ก็ตามที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสนทนาของเราในวันนี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยครับ
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้รับประโยชน์ค่ะ.